มาดูเรื่องของแผนยาเสพติดกันบ้างนะคะ วันนี้ทางจังหวัดสงขลาได้มีการเรียกประชุมขับเคลื่อนคณะทำงานเกี่ยวกับศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดระดับจังหวัดค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะนายสมหวังเรืองเพ็งรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะได้ประชุมผู้แทนจากสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 9 ค่ะ ที่ได้มีการนำเสนอประเด็นการดำเนินงานเกี่ยวกับแนวทางการป้องกันยาเสพติด และในกลุ่มเป้าหมายอย่างเหมาะสมและเป็นรูปธรรม รวมถึงแนวทางการปรับสภาพแวดล้อมเพื่อการป้องกันยาเสพติดนอกจากนี้นะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการนำเสนอแผนงานด้านการป้องกันยาเสพติด ในประเด็นการดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์การป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษาพ.ศ. 2563 ค่ะ รวมถึงงานป้องกันยาเสพติดในสถานประกอบการ และการติดตามเรื่องของการขับเคลื่อนการจัดตั้งโครงการ To Be Number One หมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินและการมีส่วนร่วมภาคประชาชนค่ะ รวมถึงงานควบคุมพื้นที่เสี่ยง ครูตำรวจแดตำรวจประสานโรงเรียนนะคะแล้วก็ Campus Safety Zone งานด้านปราบปรามยาเสพติดในประเด็นจุดตรวจจุดสกัดชายแดนใต้ รวมไปถึงค่ะการสกัดกั้นการลำเลียงทางขนส่งรถโดยสารประจำทาง ซึ่งการประชุมดังกล่าวนะคะได้มีการหารือร่วมกับเจ้าที่หลายภาคส่วนค่ะในการที่จะทำงานหารือร่วมกันเกี่ยวกับการป้องกันและก็ปราบปรามยาเสพติดให้หมดไปจากพื้นที่ค่ะ